สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาแต่งลูกอินทผลัมนะครับ นี่อินทผลัมรุ่น 2 รุ่น 3 นี่ครับ นี่เราจะแต่งบิดออกเลยครับ นี่ก็ออกมาเหมือนกันครับ นี่ครับนี่ เราจะไม่เอาไม้ไว้มากเลยครับ โอ้ นี่ลูกมัน ใบมันขูด นี่ครับ นี่เราก็จะบิดออก นี่ครับ อันนี้เป็นรุ่น 2 รุ่น 3 ต้นแม่เป็นให้ผลผลิตปีแรกครับ เราจะไม่ไว้มากเท่าไหร่ มี 10 จันทร์ครับต้นนี้ เป็นเนื้อเยื่อดีพีดีครับ นี่ครับ ดู เราจะเลือกลูกน้อยๆ ที่ว่าสมบูรณ์ออกก่อน ถ้าเราแต่งตัวนี้มันก็จะเริ่มโตเลยนะครับ นี่นะครับ